สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมช่อง SandBoX และตอนนี้เกม Blue Archive ก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่มาด้วย ผมมีเพชรอยู่ 18,000 เดี๋ยวจะไปลองเปิดดูนะครับ ว่าผมจะได้ตัวละครใหม่ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าผมจะเกลือหรือจะแกลบ เอ้ย ไม่ใช่ ผมจะเกลือหรือจะได้น้องอลิส เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าผมจะเกลือหรือจะได้น้องอลิส ไปที่10 โลแรกกันเลยครับโอ้โห10 โลแรกดูจากเอฟเฟกต์แล้ว น่าจะเกลือครับ10 โลแรกนี้ไม่มีแน่นอน ผมว่าไม่มีสีม่วง ไม่มี ผมว่าไม่มี 100% ครับ โอเคครับ งั้นผมกดข้ามไปเลยนะครับ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
10 โลแรกมาก็เกลือเลยครับ10 โลที่2ครับเอ้ย เอฟเฟกต์แบบนี้ไม่แน่ครับ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
อะไรที่ว่าไม่แน่ สุดท้ายก็เกลือครับ10 โลที่2ต่อไป10 โลขั้นที่3กันเลยนะครับ10 โลขั้นที่3ครับจะเป็นยังไงโอ้โห ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยครับเกลืออีกครับ10 โลขั้นที่3
会えて嬉しい、先生。
ผมกดข้ามไปเลยนะครับ
ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
ต่อไป10 โลขั้นที่4นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ10 โลขั้นที่4ครับโอ้โห เปิดมา40 โลแล้วครับ ก็ยังเกลืออยู่นะครับ
本の中の物語のように
กดข้ามไปเลยนะครับ
私たちの物語が始まります。
เรายังไม่ยอมแพ้ครับ10 โลครั้งที่5ไปดูกัน ครั้งที่5ครับ โอ้โห ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นครับ 10 โลครั้งที่ 5 ค่อนข้างเกลือมากเลยนะครับ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ลุยกันต่อครับ 10 โลครั้งที่ 6โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ใจคอจะไม่ออกอะไรสักตัวกันเลยเหรอครับ
試練が怖い時、
แม้แต่ตัวอื่นก็จะไม่ออกมาเลย
苦難に負けそうな時、
นี่ 10 โลครั้งที่
私が一緒に立ち向かってあげましょう。試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
5 แล้วนะครับ ไม่ใช่สิ นี่มัน 10 โลครั้งที่ 6 แล้วนะครับ ต่อไปครั้งที่ 7 แล้วนะ ยังไม่ออกมาสักตัวเลยนะครับ 10 โลครั้งที่ 7 ครับ ไปดูกัน โอ้โห ใจคอทำด้วยอะไรครับ จะให้ผมเกลือจริงๆเลยเนี่ย 10 โลครั้งที่ 7 แล้วก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
説明や解説が必要
ไม่มีตัวไหน
なら私に任せて。
ไม่มี 3 ดาวออกมาสักตัวเลยนะครับ นี่ 10 โลครั้งที่ 7 แล้ว ต่อไป 10 โลครั้งที่ 8 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน 10 โลครั้งที่ 8 เฮ้ย ผมว่ารอบนี้มาแล้วครับ ต้องมีสักตัวครับ 10 โลครั้งที่ 8 มันต้องออกมาบ้างแหละ 1 ตัวครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร
ついに登場。
ตัวใหม่หรือเปล่า
さあ、これから楽しく遊ぼう、先生。
ウエイトトレーニングは科学です。ミレニアムの最先端の理論が
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
輝きを放つ領域なんです。
ได้ตัวเก่าครับ ได้ตัวเดิม เห็นไหมครับ จากมุมซ้ายบน ผมได้ไอเทมมาอัพตัวละครนะครับ เป็นเพชร 50 เม็ด ตัวนี้เป็นเพชรสำหรับเอาไปแลกเศษตัวละครนะครับ ถ้าเป็นตัวละคร3ดาวและซ้ำมันจะได้ 50 เม็ด นั่นก็คือผมได้ตัวเดิมครับ ซ้ำ โอ้ย
黒見セリカよ。
ข้ามไปเลยแล้วกันครับ
本の中の物語のように、私たちの物語が始まり
ไปดู 10 โลครั้งที่
ます。
9 กันครับว่าจะเป็นยังไง ยังไม่ยอมแพ้ครับ 10 โลครั้งที่ 9โหยเกลือมากเลยครับ
お会いできて嬉しいです、先生。先生はどんなアイスが好きですか？
ไปกันต่อครับ 10 โลครั้งที่ 10 เฮ้ยรอบนี้น่าจะมีนะครับ โอเคครับอย่างน้อยก็1ตัวได้อุ่นใจ ขอเป็นตัวใหม่ก็แล้วกันครับ
給食部の風花です。食べたい。
มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร
ごきげんよう。あ、小さいからってなめないで。説明や解説が必要なら。
ตัวใหม่ครับตัวใหม่ โอ้โหมาแล้วครับน้องอลิส
勇者よ。
ในที่สุดก็ได้แล้วครับน้องอลิส
光があなたと共にあらんことを。
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ในที่สุดน้องอลิส ก็ไม่ใจร้ายนะครับยังออกมา แม้จะเปิดมา เยอะแม้จะเกลือมาเยอะ แต่เธอก็ไม่ทิ้งเรานะครับ อย่างน้อยก็อุ่นใจนะผมได้น้องอลิสมาแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีตัวละครตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ลืมเช็คหน้าตู้ด้วยนะเดี๋ยวออกไปเช็คหน้าตู้ดูก่อนแล้วกันว่ามีตัวอื่นหรือเปล่า ถ้ามีก็จะได้เปิดเพิ่มถ้าไม่มีก็อาจจะพอแค่นี้แล้วนะครับ โอเคครับ ได้น้องอลิสมาแล้ว และเราก็จะทำเหมือนที่เคยทำกันมานะครับเมื่อผมได้ตัวละครใหม่หลังจากการอัพ patch นะครับ ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นผมไปเช็คหน้าตู้ก่อนนะครับว่ามีตัวละครอื่นเพิ่มหรือเปล่า
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เปิดไป10โล10ครั้งครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า100โล ไม่ใช่น้ำหนักนะครับ มันคือการเปิด100ครั้งครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเช็คหน้าตู้ก่อนนะไม่รู้ว่ามีตัวละครอื่นหรือเปล่า โอเคครับที่หน้าตู้นะครับก็ ที่หน้าตู้มีแค่น้องอลิสคนเดียวนะครับ3ดาวที่เพิ่มเข้ามา ส่วนตัวละครอื่น ผมว่าตัวละครน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าชื่อแปลกๆเหมือน โมโมอิหรือมิโดริไม่มี แล้วก็ ซึยุก็ไม่มีนะครับ ทั้ง3ดาวและ2ดาวเลยนะครับ ไม่มี โมโมอิไม่มี มิโดริก็ไม่มีนะครับ โอเคครับ ได้น้องอลิสมาแล้ว ผมคิดว่ามีตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวผม จะขอตัวไปอัพตัวละครก่อนนะครับ แล้วก็ จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้อีกทีหนึ่งว่า น้องมีข้อดียังไง มีข้อเสียยังไง และแต่ละ skill คืออะไรบ้าง เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ แอบมาดูประวัติส่วนตัวนิดนึงกันครับ อายุไม่บอกนะครับ แต่มีวันเกิดบอกไว้ คือเดือน3วันที่ 25 นะครับ น้องเกิดวันนี้นะครับ น้องอลิส ส่วนสูงก็คืออยู่ที่ 152 เซนนะครับ มีงานอดิเรกด้วยครับ งานอดิเรก ชอบเล่นเกมครับ โดยเฉพาะพวกเกม RPG โอ้โห น้องอลิสนี่น่าสนใจเลยนะครับ และในที่สุดผมก็ได้น้องอลิสมาแล้ว และเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับของเกม Blue Archive ผมก็จะเอาข้อมูลของน้องอลิสมาบอกกับทุกคนกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ